อย่าลืมกด Subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็อย่าลืมนะคะ รับชมแล้วอย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องให้น้องปาด้วยนะ ที่สำคัญเลยค่ะ กด Subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งที่ระฆังไว้ด้วยเวลาน้องปาอัพคลิปนะคะ ทุกๆท่านก็จะได้เห็นคลิปนะ สวยๆงามๆพระเครื่องนะคะ หรือว่าจะเป็นกิจกรรมของทางร้านนะคะ ได้ทันท่วงเวลาเนาะได้ทันท่วงทีของกิจกรรมนะคะ ก็อยากจะบอกว่าหลากหลายท่านเนี่ย บางท่านกด Subscribe แล้วแต่ว่าลืมแตะที่กระดิ่ง ก็จะพลาดกิจกรรมไปหลายท่านเลยนะคะ ไม่ทันช่วงเวลาที่น้องปาทำกิจกรรมร่วมกันเนาะก็อย่าลืมค่ะกด Subscribe และแตะที่กระดิ่งไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ค่ะด้านหน้านี้เลย ที่พี่ๆหลายๆท่านรอคอยอยากจะบอกว่ามวลสารนี่จัดจ้านมากมวลสารดีมากๆจริงๆ เห็นถึงความตั้งใจนะคะของผู้สร้างเลยก็ว่าได้สำหรับรุ่นนี้นะคะ พระขุนแผนพายเอราวัณค่ะหลวงพ่อหารวัดป่านะคะ วัดป่าอาเจียงที่จังหวัดสุรินทร์ถือว่าเป็นหมู่บ้านช้างเนาะน้องปาเคยไปนะคะ แล้วก็ได้ไปกราบนะคะหลวงพ่อหารด้วย ก็ถือว่ามวลสารรุ่นนี้มีดีดีมากๆเลย เพราะว่าขึ้นเขาลงห้วยนะคะ กันไปหามวลสารเลยเข้าป่ากันไปหามวลสารเลย ถือว่าดีมากๆเลย แล้วก็ครูบาอาจารย์เกจิที่มาเสกนะคะ วันนั้นเนี่ยที่มาเสกเนี่ยเสกกันบนพญาคชสารนะคะ เสกกันบนช้างเลยนะคะพญาช้างเลยก็มีพระเกจิทั้งหมด4รูปเนาะมีหลวงปู่หารนะคะหรือว่าหลวงพ่อหารวัดป่าอาเจียงนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็หลวงปู่ปันค่ะที่มหาสารคาม พระอาจารย์วีรพลนะคะ ท่านก็มาด้วยนะคะมีมาเมตตาอธิษฐานจิตนะคะสำหรับพระขุนแผนพายเอราวัณเนาะที่พระอาจารย์วีรพลนี่วัดตลิ่งชันนะคะ ที่สระบุรี แล้วก็มีพระอาจารย์แคร์ค่ะที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ วัดสวนธรรมานุสรณ์ ท่านก็มาปลุกเสกนะคะ มาอธิษฐานจิตบนพญาคชสารเลย พระเกจิคณาจารย์นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเนาะพระขุนแผนพายเอราวัณนะคะ ก็ได้ทั้งสุดยอดเมตตามหาเสน่ห์นะคะปาว่าน่าจะได้ครบ นะครบทุก ครบทุกพุทธคุณทุกด้านเลยก็ว่าได้มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เป็นลักษณะแบบไหนแล้วก็ทางร้านเหลืออะไรกันบ้างด้านหน้านี้นะคะนี่เลย รูปแบบทรงพิมพ์ประมาณนี้องค์นี้ดูสีเนื้อหาว่านจัดจ้านมากๆแต่ว่าองค์นี้ไม่ได้ออกนะเพราะว่า สร้างเพียง99องค์แล้วก็ที่สำคัญคือ ปาได้ นี่เป็นรายการ <laughs> แจกศูนย์เป็นรายการแจกศูนย์จองนะคะเป็นเนื้อเสน่ห์จันทร์ค่ะตะกรุดเงินปิดทองด้านหลังนะคะปิดทองเมื่อกี้น้องปาเห็นเหมือนกับโค้ดว่า12หรืออะไรเนี่ยตรงเนี้ยอ๋อ52สร้างเพียง99องค์เท่านั้นค่ะนี่มีโค้ดใกล้ๆชัดเจนนี่ มีเลขมีโค้ดนะคะ52สวยงามมากๆดูเนื้อหาของมวลสารนะคะ สวยมากเลย ดูความตั้งใจของผู้สร้างนะคะเห็นแล้วก็นึกถึงน้องปาเนาะสมัยไปเก็บมวลสารนะคะก็ลุยบุกป่าฝ่าดงขึ้นเขาลงห้วยเข้าป่าเข้าถ้ำนะคะไปไกลแค่ไหนก็ไปนะคะเก็บมวลสารมา ป่าชงป่าช้านะคะท่านงท่าน้ำก็ตามตำรับตำราโบราณนะคะเวลาเราจะสร้างวัตถุมงคลเนาะยิ่งเป็นพระผงเนี่ยป่าจะให้ความสำคัญมากๆเลย เพราะว่าพระผงนี่เป็นอะไรที่ใส่มวลสารไปได้เยอะมากๆนี่เลยอันนี้เป็นของแจกศูนย์จองนะคะเป็นเนื้อเสน่ห์จันทร์นะคะตะกรุดเงิน ปิดทองด้านหลัง สวยงาม ส่วนด้านหลังนี้ ให้ดูก่อนว่านี่ด้านหลังนี้นะคะรายการนี้นี่ ที่เป็นกล่องทึบๆเนี่ยเป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะคะก็พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะทั้งหมดนี้ที่ท่านไหนสนใจนะคะเดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ให้เนาะข้างหลังเป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคค่ะรุ่นนี้มีหลายเนื้อมากๆเลยที่ให้ร่วมลุ้นกันแต่ก็สร้างน้อยมากๆด้วยเพราะว่าสร้างไม่ถึง 3,000 องค์เลยถือว่าเป็นพระขุนแผนพรายเอราวัณรุ่นนี้นะคะถือว่าโอเคเลยเนาะสร้างน้อยด้วยนะคะ นี่แต่ละรายการนะคะเขามีหลายรายการนะมีหลายรายการค่ะแล้วก็มีเป็นรายการลุ้นโชคด้วยมีเป็นชุดกรรมการด้วยนะคะ อย่างรายการนี้รายการ 4.1 นี่แล้วก็ 4.2 นะคะก็คือเป็น1ชุดเนาะ 4.1 นะคะน้องปาไม่ได้แกะมาให้ชมเนาะเป็นเนื้อมหาเสน่ห์แช่น้ำว่านแล้วก็เป็นเครือร้อยป่าตะกรุดเงินแล้วก็ 4.2 ค่ะเป็นลูกอมมหาว่านศักดิ์สิทธิ์นะคะตะกรุดคู่ก็เลยไม่ได้แกะให้ชมนะอยากให้เอาไปแกะลุ้นเลขนะคะไปแกะลุ้นกันเอาเองนะนี่เลย เหลือแค่นี้นะคะ4องค์เอ้ย4 3ชุด3ชุดไปเป็นชุดนะ 4.1 กับ 4.2 ไปเป็นชุดนะคะน้องปาขออนุญาตไม่แยกนะส่วนด้านหลังนี้ค่ะเป็นรายการที่5นะคะมี 5.1 5.2 5.3 มีทั้งหมด3รายการนะคะมีทั้งหมด3เนื้อเป็นชุดกรรมการนะคะได้รับ3องค์ ก็จะมี 5.1 ค่ะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนี่เลยเดี๋ยวไปหยิบ อันนี้ลงไปก่อน รายการ 5.1 นะคะ 5.1 เนี่ยเป็นเนื้อผงพุทธคุณค่ะโทนสายรุ้งตะกรุดเงินคู่เดี๋ยวน้องปาหยิบให้ชมนะใกล้ๆอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะรายการ 5.2 ค่ะเป็นเนื้อว่านมหาเสน่ห์ทูโทนเรืองแสงได้ด้วยโอ้กำลังฮิตเลยนะคะถือว่าเป็นรายการยอดนิยมอีกหนึ่งรายการเลยชุดกรรมการนะคะไป3องค์แบบนี้เลยค่ะสวยงามเป็นเซตนะคะคุ้มกันเลยทีเดียวส่วนรายการ 5.3 ค่ะเป็นเนื้อลายธงชาติค่ะฝังพลอยแดงเสกนี่เลยก็ตามนี้เลยเดี๋ยวไปให้ชมใกล้ๆเนาะนี่ เดี๋ยวจะหยิบด้านหลังให้ชมด้วยนะคะนี่ เรามาชมกันใกล้ๆเป็นรายการชุดกรรมการนะคะนี่เลยตามด้านหน้าเนี่ยที่ว่าซีนเอาไว้นะคะ รายการที่5นะคะ นี่ รายการที่ 5.1 นะคะเนื้อผงพุทธคุณโทนสายรุ้งนะคะตะกรุดเงินคู่ค่ะนี่เลยสวยงามมากๆเป็นโทนสายรุ้งนะคะแล้วก็เป็นตะกรุดเงินคู่นะคะด้านหน้า นี่ด้านหลังมีเลขมีโค้ดชัดเจนนะคะแล้วก็ปั๊มกรรมการด้วย สวยงามวัดป่าอาเจียงนะคะที่จังหวัดสุรินทร์ขุนแผนพายเอราวัณ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยอดนิยมมากๆกระแสแรงมากๆจริงๆพระขุนแผนก็ไม่ต้องพูดถึงเนาะไม่ต้องอะไรมากมายเรื่องเสน่ห์เมตตาก็สุดยอดแล้วค่ะไหนจะเป็นเรื่องแคล้วคลาดคงกระพันด้วยไม่ใช่ว่าเสน่ห์เมตตาอย่างเดียวนะคะขุนแผนนี่แคล้วคลาดคงกระพันด้วยนะคะ นี่ สวยงามมากๆอันนี้เป็นตะกรุดเงินคู่นะไปกันแบบสามองค์แบบนี้เลย ไม่อยากแยกเลยอะอยากให้เอาไปทั้ง3องค์ <laughs> เพราะว่าสวยทั้ง3องค์เลยนะคะไม่แยกดีกว่าไปกันแบบเป็นชุดๆอย่างนี้เลยอ๋อแต่อันนี้น้องปาแกะแล้วเนาะแกะแล้วอาจจะแบ่งแยกได้นะคะก็รีบนะเพราะว่าใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการ 5.2 ค่ะเป็นเนื้อว่านมหาเสน่ห์ทูโทนเรืองแสงไม่รู้จะทำยังไงให้เรืองแสงให้เห็น <laughs> ไม่มีมือปิดไฟนะคะไม่มีมือปิดให้เห็นนะคะก็เดี๋ยวลองดูเนาะเดี๋ยวไม่แน่ตอนกลางคืนเราลองปิดไฟแล้วก็มาอัดอีกทีเดี๋ยวน้องปาไปหาขาตั้งกล้องก่อนนี่รายการนี้นะคะเป็นเนื้อว่านมหาเสน่ห์ทูโทนนะคะสวยอะ ดูมีเสน่ห์จริงๆเพราะว่าองค์พระเป็นสีนี้เนาะอีกสีหนึ่งเนาะ มหาเสน่ห์ทูโทนเรืองแสงนะคะนี่ ด้านหลังนะคะยันวัดป่าอาเจียงนะคะหลวงพ่อ นี่เห็นไหมหลวงพ่อหานนะคะ แล้วก็มีเลขมีโค้ดชัดเจนแล้วก็ตอบว่าเป็นแผ่นว่าเป็นกรรมการเนาะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการ 5.3 5.3 นะคะอันนี้คือเราไม่ต้องลุ้นนะเพราะว่าใน1ชุดเนี่ยก็คือจะได้3องค์นี้เลยนะคะไม่ต้องลุ้นนะคะถ้าเกิดเป็นรายการกล่องทึบๆแดงๆข้างหลังเนี่ยต้องไปลุ้นเอาว่าจะได้เนื้ออะไรนะแต่ว่าไม่ใช่เป็นเนื้อพิเศษแบบอย่างนี้นะคะไม่ใช่เป็นเนื้อกรรมการแบบนี้อันนี้เป็นเนื้อกรรมการนะคะรายการ 5.3 เป็นเนื้อลายธงชาติค่ะแล้วก็ฝังพลอยแดงเสกนี่ ฝังพลอยแดงเสกนะคะ เป็นเนื้อลายธงชาตินะคะ แล้วแต่นะ ความสวยงามความมีเสน่ห์แตกต่างกันนะ ไม่ใช่ว่าเห็นเป็นน้องปลาได้แบบนี้โชว์แบบนี้น้องปลาจะต้องได้ลายนี้เป๊ะๆนะ ไม่ใช่นะคะ แล้วแต่ของการบิดเนื้อของเขาอ๋อข้างหลังเป็นแบบนี้ด้วย สวยงามมากน้องปลาเบอร์นี้ได้เบอร์เลขตัวเดียวด้วยนะ เลข6เป็นชุดกรรมการนะคะ นี่เป็นลายธงชาติ สวยสวยสวย นี่ ไปกันแบบว่าคุ้มๆเลย3เซตเฮ้ยไม่3เซต3เนื้อนะคะ สวยงามมากๆเลยอ่ะ ต่อไปรายการนี้ 6.23 น้องปลาแกะลุ้นออกมานะคะ <coughs> ยังไม่หายดี ขออภัยนะคะ คันคอมาก ยังไม่หายดีเลยค่ะ ยังเหนื่อยอยู่ด้วยนะ รายการนี้น้องปลาแกะออกมานะคะ และได้รายการ 6.23 รายการ 6 คือรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะคะ ก็ 6.23 ไม่แน่ใจอ่ะน้องปลาไม่มีใบเนื้อของเขา แต่ก็อยากจะบอกว่าสวยมากๆเลย เป็นเนื้อออกเหมือนแบบแนวทูโทนเหมือนกันเนาะ สวยอะค่ะ นี่ 6.23 นะคะ ได้รายการที่ 23 สวยงามมากๆ เนื้อออกสีขาวๆอย่างนี้นะคะ เหมือนเลขตัวเดียวเลยอะมองไม่เห็นแต่เหมือนเลขตัวเดียวเลย มีเลขมีโค้ดนะคะ นี่ด้านหลัง ก็ไปแกะลุ้นกันเอานะคะ รายการกล่องเนื้อกล่องสีแดงทึบๆนี่เป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะ ไปแกะเอานะคะ ว่าจะได้เนื้ออะไรนะอ่ะโอเคตามนี้เลย ก็ รีบได้รีบหมดแล้วหมดเลยนะคะ ไม่มีแล้วนะ ก็ตามนี้เลยค่ะ ชุดกรรมการนี่อยากให้ไปทั้งชุดค่ะ คุ้มๆแต่น้องปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะ แล้วก็ เป็น ราคาเนาะแต่ละรายการที่ทางร้านเหลือนะคะ ก็อย่าลืมเลื่อนลงไปดูด้วยนะ คอมเมนต์แรกน้องปาจะปักหมุดเอาไว้ให้ค่ะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชม ศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทสวัสดีค่ะ